ย้อนคำทำนายหมอดูดัง พูดถึงดวงความรักของเวียร์และเบลล่า ฟังแล้วมีขนลุก เวียร์โผล่ไอจีเบลล่า มีขนลุก เปิดคำทำนายของหมอดูดังเมื่อเดือนที่แล้ว ตรวจสอบดวงความรักช่วงสิ้นปีเบลล่าราณี ย้อนคำทำนายหมอดูดัง พูดถึงดวงความรักของเวียร์และเบลล่า ฟังแล้วขนลุกกระแสร้อนวงการข่าวเลิกราคู่รักข้ามช่อง เบลล่าราณีและเวียร์ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้ต้องลุ้นรอฟังจากปากของทั้งคู่จะออกมาเผยข้อเท็จจริง เนื่องจากขณะนี้มีเพียงข้อมูลที่อ้างเป็นคนใกล้ชิดระบุว่าทั้งสองคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์และ move on ไปมีชีวิตของตัวเองได้ราวสี่เดือนแล้ว ขณะที่ข้อมูลอีกฝั่งก็บอกว่าทั้งคู่ยังคุยกันอยู่ และเบลล่าไม่มีอาการเศร้าใดๆ แฟนๆจึงรอลุ้นฟังความจริงในเรื่องนี้ขณะที่ย้อนคำทำนาย หมอต๊อกแต๊ก เอ สี่ พูดถึงดวงความรักเวียร์และเบลล่าในรายการตกมันบันเทิง ที่เคยทำนายดวงความรักของทั้งคู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ โดยหมอต๊อกแต๊ก เอ สี่ เผยว่าต้องแอบกระซิบเบลล่านิดนึงว่า วันหนึ่งถ้าต้องตัดสินใจแต่งงานควรแต่งเลย เพราะถ้าไม่แต่งพอคบไปนานๆแล้วไม่แต่งสักที มันจะมีโอกาสสูงมากที่จะร้างรากันได้ แต่ถ้าแต่งก็จะได้ไปแก้เคล็ดส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุด เบลล่าได้โพสต์อินสตาแกรมก่อนเกิดกระแสข่าวดังกล่าว โดยโปรโมทสินค้าแบรนด์ดัง มีคอมเมนต์จำนวนมากสอบถามถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างรัวๆ ไม่อยากให้เป็นความจริง พร้อมส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก ขณะที่เวียก็เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวของสาวเบลล่าอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด